นางแอง
<laughs> อันยังนี่ กระดัก ยังนี่เนาะขออนุญาตเด้อ มีมีไข่หนูเลยแหละนี่อันนี้แหละที่ว่ากับดักหนูเออเฮาเกลือเด้เนาะ สองสี่โตไก่สุกสี่คน เออเจ้าก็นอนนี่ <laughs> เห็นเฮวไว้ห้างใส่บ่ให้หนูขึ้นกินนั่นนี่เนาะ รับไปซ่อนบ่
ไปซ่อนบ่
เออไปชอ
ต้มน้ำฮ้อนลวก โอ้ยพูดเนี่ยครูจักแต่ครู
อืม เออจ้าโดยครับยัง
เดียวอ่ะเนี่ย้
โอ เจาะเตี้ยว
เดียว
โอ้บนกึ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีในบรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณเอ่อแปดโมงกับบ่เช้าแล้วเนาะเออสวยๆละตะเวนออกแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าอากาศแถวนี้ยังหนาวอยู่เลยคือเก่าท่านผู้ชมเนาะเออเบิ่งจากเสื้อเอ่อ
ไม่องคือเนาะ
<laughs> เครื่องนี่บรรทุกเดินทางมา สามสี่ มื้อนุ่งสุดเก่าตลอดเลยมันหนาวท่านผู้ชมเว้ยเนาะกลับเพื่อฮอดก็ค่ำมืดนะนะก็ได้อาบน้ำแต่ก็บ่มีเวลาเพราะว่าการเดินทางก็ใส่ชุดเก่านี่แหละเฮ็ดได้ได เนาะแต่เน้นบ่ตุกจะเน้นคลิปพุ่นหลายกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เนาะจุดหมายการเดินทางมื้อนี้บ่ตุกกับจันบุญมีเนาะจะเดินทางไปที่พุ่นแหละ หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งว่าตั้งอยู่เอ่อ กลางป่าท่านผู้ชมหรือเฮาเว้าอีกอย่างหนึงว่าเป็นหมู่บ้านชั่วคราวเนาะเป็นบ้านพักชั่วคราวของชาวบ้านที่เขาเจ้ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนในยามนี้ท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วแหละแต่เขาเจ้ายังขนเข้ามาไว้อยู่นั่นแล้วก็ขนเมื่อเฮือนยังบ่ทันสำเร็จเดี๋ยวบ่ตุกจะพาท่านผู้ชมเนาะไปตามติดวิถีชีวิต ไปเยือนเนาะถิ่นเก่าที่เราเคยไปเยือนเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวจังไดไปเยี่ยมเยือนนำกันท่านผู้ชม โยเฮ้ย ขับรถขึ้นภูนี่ยาก เอออันนี้แม่นเส้นทางที่เฮากับจันบุญมีเดินทางไปเนาะทางอาจจะเป็นทางแคบๆ <laughs> เฮาจะมาเอ่อลุ้นนำกันว่าไปนี่จะเจอเขาเจ้าอยู่บ่ชาวบ้านเพิ่นจะอยู่บ่ หรือว่าจะหลายหลังคือแต่ก่อนบ่ ที่ชาวบ้านเพิ่นเคยมาปลุกอยู่นี่นะเพราะว่าบ่ตุกก็บ่ได้มากะปีหนึ่งเลยท่านผู้ชมหนึ่งปีเต็มๆเลย ความหนาวมาเยือน อ่า หลังนี้บ่มีคนอยู่เมื่อแล้วเนาะ เมื่อแล้ว โอ้มีแต่เข้าเว้ย คือสิอันนั้นแหละเนาะ
เอาลูก
มานอนเฝ้าเข้าตินี่ คือสิแม่นแล้วแหละเนาะ
อืม ได้ยังเป็นไม่เท่านั่นเลย
เออยังสามหลัง ยังส่งสามหลังเนาะ
ตะกี้ยังตะกี้ลายตะกี้
ตะกี้หลายหลาย
ไม่จำไม่เท่าดิเอาคนยังนอน
ผู้ที่นอนก็มีเนาะโคตรหนาว มาฮอดแล้วท่านผู้ชมนี่
มีสามนะคะ
ธรรมชาติกลางป่าเลย <laughs> มาฮอดแล้ว หมู่บ้านกลางป่า เฮ็ดหยังนี่ ฮะ
โอเคมั้ย
บ่
สบายดีไหมเท่า
เอาเพื่อนตา
<laughs>
ยังบ่เมื่อบ้านเนาะ
ยังอยู่พี่บ่
ท้อง
โอ้
แต่หักเขา
ยังอยู่จากหลังคานี่ฮะ
นานหักเขาเลย
มาเฝ้าเข้าบ่ไม่เท่า
เข้าเข้าแล้วเอา
แล้วละหูดเข้าฮะ
อยู่พี่เลย
แล้วเลย
แล้วละ
แล้วแล้ว
ได้หลายบ่ปีนี้
หลายหลายคน
นี่บ่
เออ
สองหลังนี่แม่นหมดบ่
เออ
อืมจะครอบครัวมาอยู่เนี่ยแต่ก่อนนะ
สองคนสี่คน
สี่ครอบครัว
ลูกคนลูกกัน นั่นคนลูก
อืม
เออ
คนเฮือนน้อง
นั่นคือลูกนั่นคือน้อง เออมาอยู่
มีอยู่สามหลังคาเฮือน
มาอยู่หลังเก่าปันมุงปีกายนี่แม่นบ่ โอ้ อากาศหนาวเย็นคือเก่าเนาะ
ยัง ยังน้องไม่หมดเขายังน้อย
น้องยังหูดอยู่
เออ
โอ้ยังหูดอยู่
โอ้
โอ้
คือล่าเลยยังหูดอยู่เนาะ
เออ
เออกินอยู่กับหยังแต่ละมื้อนี่กินข้าวกับหยัง จ้ากับอาหารหยังมื้อแต่ละมื้อ
ยังอันยังอัน ไอ้ กินโน่
กินนู่นได้
เอ อหนู ก็ได้เนาะ
เออ
เจาะกับ อืมเจาะกับ
ยายสิเมื่อบ่บ่ได้เมื่อเลยบ่
มื้อได้มื้อบัดนี้มื้อได้สิกลับ
เออ
ยังเหิงเนาะ
เถิงเนาะ อยู่นี่ก่อนอยู่ลิ้นก่อนเนาะ
ยังเหิง
เออ
ลิ้นก่อนนะ
<laughs> ลูกเต้าก็อยู่นี่เมื่อไรแม่นบ่
เออ
ไปใส่หมดแล้วลูก
ลูกกันไปหอดซอยน้องหัน
เออไปหูดใส่น้อง้
โอ ไปหูดข้าวช่วยน้องน้องยังบ่แล้ว
ยังไปหูดอยู่
อืม
โอ้ช่วยกันเนาะคันไผยังบ่แล้วเนาะ
ลูกน้อง ลูกสาวลูกสาวหุ่นหุ่น
ผู้สาวเฮือนพุ่น
ลูกสาวลาว
อืมลูกสาวนี่ เออเบิ่งนี่เด้อเบิ่งนี่อยู่ในกินนี่เด้อ
นึ่งข้าวแล้วบ่นี่แล้วแล้วเนาะ
อืม
มะเขือ
นั่นเออมันคือ
โอ้ ตะจ้าบ่นี่ฮะ
อืม
จ้าอาหารยังอันนี้
มักเขือ
จะก็ได้
กระเดก
ก็ได้
ยังนี่
ก็ได้
จอกกระไนเออกระเดกจอกกระไน แกงเอ่อมักอึ ใส่หนู
ใส่หนู
เออ
ในบักเพชรเอาบ่ตุกทำอาหารหลายหลายบักเพชรก็
ใส่มีบ่
โอ้
โอ้ผู้ท่านผู้ชม
เบิ่งได้มันสิคว่ำของเขา
<laughs> นี่เนาะขออนุญาตเด้อนี่มีผักอีคูเนาะมัก
อืม
มีหอนหมูน้อยอีกเลยก็ยูบี้เลยนี่น่ะย้ายมายูบี้เลยนี่
โก้ แล้วก็มีเอ่อ หมกเพชรเนาะโอ้นี่เฮือนครัวอยู่นี่เฮือนไฟเนาะใกล้ๆนี่เลย
อืม
นี่แหละมะเขือเขานี่
เอาดินขึ้นมาใส่ ตีเป็นตีเป็นครอบเนาะ
อืม
โอ้ครับ โอ้ไม่เท่าเอาหมูมาเลี้ยงเลยวะนี่ฮะ
เออ
โอ้นี่ <laughs> หมูน้อยเอายังเกลือมันเอาห้ามนี่แหละ
ทำไหม
เอาห้ามตามข้าวเนาะแล้วก็เกลือ
ไก่ยังบ่พอยังว่าจะ
โอ้ นี่ ฟ้าบุญมีเบิ่งนี่ก่อน โอ้นี่ท่านผู้ชมอันนี้เป็นเอ่อกระแลบ เพิ่นเอาไปใส่หนูนี่แหละนี่อันนี้แหละที่ว่าเอากับดักหนู เวลาไปใส่แล้วเอาหนูมากินนะ ได้เสย ทางในนี่เป็นบ่อนนอนบ่แม่ขออนุญาตเด้อ
เอออืม
โอ้นี่เป็นบ้านพักชั่วคราว โอ้ขอเบิ่งนี่เด้อแม่เด้อ เออนี่ติบข้าวสองติบเนาะ แล้วก็มีอาหารนี่ มักเอ่อกึ่งกึ่งเนาะ โอ้จำเจียว แล้วก็มีเจาะกระเดกใส่
หนาว
กระได อันนั้นเข้าได้นะเข้าที่เพิ่นต่ำเนาะ อันนี้เป็นบ่อนนอนนะผู้ชม
ว้ายวิ่ง
มีมุ้ง เอ่อด่างหนึ่งแล้วก็มีหมอนสองหน่วยหน่วยหนึ่งสองหน่วย แล้วก็ผ้าห่มนี่เทพจะบ่เห็นเลยบ่มีผ้าห่มบ่นี่ นอนกลางคืนบ่หนาวบ่นี่
นี่ยินที่เขาตากมันอยู่
ผมอะไร
ตากบ่ตาก
ตา
เออบ่เห็นเนาะมีพี่ๆผ้าห่มเออเขาจะมาตากไว้
ตาก
ไก่ยังบ่ปล่อยบ่ไก่นี่
อืม
<laughs> มาเบิ่งไก่นี่
ยังไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้เกลือข้าวอยู่ โอ้ท่านผู้ชมนี่ อันนี้เป็นไก่เพิ่นคันปล่อยแล้วมันบ่ไปบ่แม่ มันบ่ไปบ่ มันอยู่นี่เนาะเออเฮาเกลือเด้เนาะ สองสี่โตไก่ซุ่มนี่ โอ้ซุ่มนี่หลายโตซุ่มนี่ นี่ เออ เขาเจ้าจะเลี้ยงใส่ซุ่มจังซี่เนาะ <laughs> บ่มีเอ่อ ห้างไก่แบบบ่มีเอ่อเฮือนอหย่างเลย แล้วเขาเจ้าจะเอ่อ ขังใส่ซุ่มใส่อย่างในนั้นเนาะ
ขอเจ้า
นี่มาเบิ่งเฮือนหลังนี้บัดนี้
เอ้ย
หลังจากที่แบบบ่ได้มาหลาย บ่ได้มาดน
เอ้ยยังนอนอยู่ไปหูดข้าว
ให้นอน
เอ้ย
เอื้อยนอน
<laughs>
ป่าคือห่อคักแท้นี่
เอ้ยอาจารย์
กระมูลบ่
อืม
กระมูล
ผู้สาวเขาบอก
เออผู้สาวบ่ไปหูดข้าวผู้สาวนี่
เข้าหมดแล้ว
ข้าวหมดแล้ว ลูกมาลมแน่แหละสิเว้านำนี่ <laughs> เอื้อยเจ้าวะ
จ้ะ
อื
หูดเขา
ม แต่ถ้าเจ้าบ่ได้ไปหูดข้าว
ไปหูดข้าวเขาบอกนะ
บ่ได้ไป
หมดแล้ว
หมดละ เฝ้าข้าวบัดนี้เนาะ เออ <laughs> กินข้าวก็ยังแต่ละมื้อ บ่จะโดยกับยัง ฮะ จ้ายังจ้าอึ้งกึ่งบ่ จ้านี่ อึ้งกึ่งนี่ บ่ กินข้าวกันยังก็ได้ แต่เจ้านอนนี่จะคนนี่
มันได้มีรถมานะ
นอนอยู่นี่จะคน
รถไปบ้านไหน
บ่ นอนจะคนอยู่นี่ หลายคนบ่
ไล่
อืมฮะ
ไล่
หลายบ่จะคน น้องสี่คน เออเจ้าก็นอนนี่ เออนอนกับเอื้อยเนาะ อืมได้เข้าหลายเนาะปีนี้เนาะจักสอบนี่เข้านี่
อ้าว
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้หลายเติบเอ้ยเนาะบ่ลมดีๆลมแล้วดี
ไป ไปไปหูดข้าวไป
สาวยังนี่ฮะ
แต่ค่อยสิไปน้ำนี่
สาว
สาวยังซื้อเจ้านะ
ชาวคน
สาวคุณ
สาวคนฮะสาวคุณ
สาวคน
สาวคน
เปล่านะเมาน้ำเดียวดีนะ
เออมาลิ้นน้ำนี่นะ
เออมาลิ้นน้ำบัดเฮ็ดลี่อีกบ่ได้จ้ะ
อ้าวยังมาหุ่น
อืม ยังบ่อาบน้ำสับจักนี่
อืม
เมา เอ้ยเจ้าบ่สาวยัง
เออ ชื่อหยังก็
ชื่อคน
ชื่อคน
ซื้อคน บ่ซื้อจนนี่มาละประกายหมดน้องเจ้าก็ซื้อคนอีกแม่นบ่ มีแต่คนซื้อคนมันไปไปหุดข้าวนี่ สิไปหุดซอยอยู่ใส่ข้าวเจ้า
เอาหมดแล้ว
หมดแล้ว
ตามเข้าหรือเปล่ามื้อเช้านี้ได้ตามเข้าอยู่ป่ะ
อย่าเฮ็ดคือยังอยู่นะคือพี่อันพี่อันโพงนี่นะ
ไม่ได้ตาม
บ่ได้เจ้านี่นอนตื่นสวยแท้เนาะเอื้อยเจ้านะ
น้องละตื่นเมื่อไหร่เนาะ
ซื้อคน ว่า
เอื้อยังบ่ตื่น
อยู่จะเลดบัดไปเมื่อจะเลดได้นี่ บ่เมื่อบ่
ไปใช่ไอ้ พอแล้ว
จุดตรงเลย
จุดตะดง
เออเราเมื่อบ้านวัดบ่
เอ อ
มาเนี่ย
นี่ป่ะโอ
เออคือ้เมื่อกันเจพี่
ยพ่อพอนี้เนาะ
อยู่จะโดกว่า
เล่นซะแล้วจูตะดงนี่ป่ะ เออ ไม่ยังเนี่ยเอวพ่อแล้ว พ่อเมื่อเอายังเอาเข้าป่ะพ่อ
เอากระชาน
เอาข้าวสาร โอ้เอามาสีแต่บ้านบ่
เออ
อืม โอ้ยมาหาพ่อเนาะ เอาโซกยังมันนี่เอาคนยังมันนี่
ชอบขนม
โซกขนม โอ้เอาเอาเอาคนแล้วมันนี่ได้ยี่บ่ขนมบ่ โซกขนมเนาะมาอยู่นี่ดนแล้วบ่
นั่นแหละ
เออได้แล้ว เดือนหนึ่งน่ะ
เออมาหูดเข้านี่แหละ
เออ
อืมมาหูดเข้าอยู่นี่เลยเนาะ อยู่บนเก้าบ่เนี่ยบนเก้าจะอยู่ปีกายนี่บ่นี่
เออบนเก่า
แม่นเลยเนาะจื้อค่อยอยู่บ่
ชื่ออยู่
จื้อเนาะ ปีกายนี่ค่อยก็มาเด้ได้หลายบ่ปีนี้เขา
ได้อยู่ สี่สิบ
สี่สิบบ่
สี่สิบชอบ
โอ้แล้วแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วนะ
อืมได้ โดนมาจากเมื่อบัดนี้จากเมื่ออยู่บ้าน
โดนแล้วฮอนเข้าตะพูกัน
ยังเข้าอยู่ผู้บ่เดี๋ยวนี้
ยัง
โอ้ แสดงว่าลาอีหลีนี่เนาะเข้าแต่ผู้นี่เนาะ เออแสดงว่ามาอยู่เป็นครอบครัวเลยบ่อยู่นี่ฮะ
อืม
อยู่นี่นะ ครอบครัวหนึงเลย เอออาบน้ำอยู่นี่บ่ใต้ๆนี้
น้ำตะพุ่น
เออน้ำเป็นลุ่มนั้น
อืม
อืม มาอยู่นี่เลย คักหลายคักหลายเนาะ หาอยู่หากินแบบได้ไปนี่ ตามธรรมชาติเลย
อืมใช่กันแล้ว
ใส่กระเล็บเนาะ จอกับ
อืมแล้วครับ
อืม อยู่หมดครอบครัวอบอุ่นเนาะอยู่นี่เนาะ เออคักคักเลย <laughs> น้ำนี่ก็ไปตักเอาใกล้ๆนี่เนาะตักนี่เลย
อืม
อืมน้ำเพิ่นก็ใส่ให้สกระตุกนี่ บนนอนเพิ่นแยกออกได้บนเข้าต่างหากบนนอนต่างหาก บนนี้เป็นบ่อนไว้เข้าเพิ่น เข้าเพิ่นยังนาเอามาบ่หมดท่านผู้ชมไหม อันนี้เป็นเข้าเนาะต้องได้เบรกมาแต่เทิงภูพู้นแหละเบรกใส่บางคนมีรถไถก็เบรกใส่รถไถแล้วก็เอาใส่รถลงมา ถ้าไผบ่มีรถก็ต้องได้เอ่อ เบรกโอ่งใส่หลังมาท่านผู้ชมเนาะ นี่ ซ้ำนี้เขาเจ้าก็มีความสุขซ้ำนี้เขาเจ้าก็อยู่ได้ท่านผู้ชม บางคนมันบ่ท่วงบ่ทันเนาะเกี่ยวกับฤดูกาลเขาเจ้าก็จะซื้อผ้าบัตรนี่มุงเอา เนาะถ้าว่าไผมีเงินก็ซื้อผ้าบัตรเนาะถ้าไผบ่มีเงินก็ต้องได้เอาใบตองคอ ที่หาได้จากธรรมชาติน้ำเล่งน้ำนี่ลงไปเอาน้ำอยู่นี่ก็ได้นะเพราะว่าเป็นสายห้วยบ่อนวัตุเคยไปถ่ายคลิปเลยเนาะ นี่ อันนี้เป็นบ่อนที่เขาเจ้าไปใส่หนูใส่อย่างไรนี่เป็นป่าดงดิบเลย เนาะอ้อมหอก มีแต่เสียงนกเสียงหนู เออเบิ่งเข้าเขาเจ้าเต็มเลย เออ อันนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดแฮว <laughs> เฮ็ดแฮวไว้ห้างใส่บ่ให้หนูขึ้นกินได้นี่เนาะ โอ้นี่เฮ็ดแฮวใส่นี่เลย นี่บ่อนเข้าเขาเจ้านี่เด้อ หลายหลายเลยเข้านี่ มีเฮือนอยู่สามหลังครับผู้ชม คือหลังพุทธ เนาะ แล้วก็หลัง อยู่ไส
เธอคู่มันบอก จากข้างเฮือน จากล่าง บ่แม่เท่า
สาม
สีดุง
สาม
สามสามหลัง อยู่เทิงบ่ได้
เข้าจะพุ่นเลยแม่นบ่
เออ ใช้ชีวิตอยู่เทิงบ่เลยคือแนวนี้แหละคืออยู่นี่แหละ
บอลเขาจะจอดรถไถหันเนาะ
อยู่จะให้
อืม
ห้องข้าวอยู่ให้เนี่ย
อยู่เทิงภูบ่เลย บ่ได้มานอนพี่บ่อยู่แต่พูเลย
อยู่นั่นนะ
เออ
อยู่ให้นะ
นอนให้พูเลย เออบัดเอาน้ำเนี่ยสะลงมาตักอยู่ลุ่มพี่ เออตักอยู่ลุ่มพี่ขึ้นไปเทิง
เรื่องก็มีบ่น้ำ
บ่มีแล้วอยู่เทิงภูเสียน้ำไหมไส กลางคืนได้ใต้โซลาร์เซลล์บ่ ใต้ไฟสาย บ่ไม่เท่า
ไปใส่
อื
บ่มีซูเปอร์เซลดอกแถวนี้ครับบ่มี
ม <coughs>
มีเออก็มีคือกันเนาะเฮือนนังเนาะ
บ่มีเนาะ เออมีเด้บ่อนมีก็มีใต้นำกันนี่แหละขออนุญาตเข้าเบิ่งเฮือนครัวเด้อเด้อ เยี่ยมชมเฮือนครัวเพิ่นก่อน โอ้อันนี้มันขีดไฟเพิ่นเนาะ อันนี้แม่อันนี้บ่มกปลาฮะ
แม่นแหละ
มกปลายังอันนี้
หมกปลาซิว
ปลาซิวบ่อ๋อหอมตวดเลย นี่
กินหมดครอบครัวได้หั่นนะ
ห่อหนึ่งนี่ได้
เอา
อืม
<laughs> เดี๋ยวหน่อยทาครอบครัวก่อน
นี่ อันนี้เป็นมกมก
หมกปลาปลาซิว
มกปลาซิว นี่มกปลาซิวนี่เอาจับดู นี่
อันนี้เป็นหมกปลาซิวท่านผู้ชมเมนเฮาได้กินทั้งครอบครัวเลย
เออ กิน หมดครอบครัวเนาะ
อืมหมดครอบครัวเลย
จำมกอันนี้
ประมาณเที่ยง
ตอนเที่ยงเนาะ
ตอนเที่ยงไม่เฮาได้กินนี้นะไม่เท่านะ ได้กินนี้
ตอนเที่ยงจะได้กินเฮ็ดอะไรได้นี่
ไม่เท่าบ่มกเอา
เออ มันนกอ่ะ
รับไปซ่อนบ่
ไปซ่อนบ่
เออไปช้อน
ซ่อนอยู่ห้วย ได้เหนี่ยวได้ปูได้ปลาแล้วก็เอามามกเนาะ
ก็น้อยๆเท
ได้ได้เออ
เอาตัวนี้กินได้บ่
เอาไป ไม่ได้เจอ
เอาตัวนี้กินนี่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 ต้มน้ำฮ้อนลวก โอ้ยพูดเนี่ยกูจักแต่กูจักแต่
อืม บ่อัน น้ำกินนี่ก็ต้มเนาะต้มเอาเนาะ
ต้ม เอาตุกมาเบิ่งแม่บ้านเขาต้มใส่หากไม้ไหน
เอ
น่าจะแดงแดงนะตุกเห็นบ่
อแดง คักแท้จักห้าเพิ่นเขาจะต้มกัน
อืม นี่
น้ำมันจะแดงเนาะ ปลาห่อหนึ่ง
ไม่เท่าจะได้จะได้
ปลาห่อหนึ่งนี่สามารถกินได้หมดครอบครัวเนาะ
เออ
ไม่ได้ได้สิอิ่มนี่น้อยๆเดี๋ยวนี้คนพลาย
เรื่องนั้นเออ
อิ่ม อิ่มแนวนั้น
เอออิ่มแนวนั้นเนาะ
จำเมานะ
คัน ไผบ่อิ่มก็เฮ็ดได้กิน
จำไว้
ค่อยจ้ำค่อยอันนั้นไปแล้วเนาะ อืม กินง่ายอยู่ง่ายอะไร
เด็กน้อยนี่ก็กินมันบ่นี่
จามาเลยเนาะ
จ้าเนี่ย
เออจาแยะกินหมดเพิ่นว่า
จานี้อันนี้กระจาอันนี้กระจาอันนี้กระจา
อืม
อันนี้กระจา <laughs> เจ้ากระจาแม่นบ่
จ้าเนี่ย
<laughs>
จำใจเจ้า
จาแยะ อื
เออจาเนี้ยแล้วบ่เอ้า
ม กินหมด
ก็ได้อันเฮียเอาไปมีอะไรเล่าได้เจ้ามาได้
มามา กินบ่แม่นวะ <laughs> มกป่าเพิ่นเนาะ เพิ่นได้กินหมดครอบครัวหกเจ็ดคนสิบคนก็กินนำกัน
อันนี้มีหิ้งนี่
เนาะ
ไหม
มกหนึ่งห่อหนึ่งนี่
มีหิ้งไหม นี่
อันนี้เป็นหิ้งนะผู้ชมนี่ โอ้ในมันอึมันหยังเนาะเข้าเพิ่นได้หลายได้แต่ละปีเนาะ
แต่แล้วผู้สาวนะบ่ลูกลูกสาวนั่งเลยซื้ออะไร
วิถีชีวิตเนาะของชาวบ้านจะเป็นจังซี่ เนาะเอาเข้ามาปะไว้
แม่น ด้วยกันนะ
ทางนี้ก็มีบ่อนนอนคือกันนะผู้ชมเออมีสองห้องนอนนะ ทางนี้น่าจะเป็นบ่อนนอนพ่อแม่ ท่านผู้ชมเลย
น้าสาว
ลมก็สอดป้องเข้ามาเนี่ยแต่เขาเจ้าก็อยู่ได้เลย
ซื้อเนี่ยไหน
อืม
นางเอง ว้าวว่าซื้อคนมาสั่น
<laughs>
นางเอง
นี่
มาว่าซื้อคน
เดี๋ยวจะ
ได้สาวเอง
ถ่ายรูปภาพบรรยากาศไกลๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
นางเอง
เอ่อ อันนี้เป็นบ้านพักชั่วคราวมาอยู่นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นว่าเนาะ เป็นบ้านที่ว่าเอ่อชาวบ้านเพิ่นมาปลุกแต่ปีกายนี่ที่บรรทุกเคยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะแต่ว่าปีกายนี่จะมุ่งใบตองคองามๆเนาะแต่ปีนี้เพิ่นจะบ่ได้เติมแต่งเติมหยังมีแต่เอา บ่ได้มันขาดมันอันนั้นเดือดอกแล้วเพิ่นก็จะเอาผ้าบัดมามุงใส่นะนี่คือทางด้านหน้าท่านอาจารย์บุญมีนั่นเนาะแล้วก็เฮือนหลังพุ้นเนาะ ตามสายทางนี้เลยเนาะ เนี่ยผ้าห่มมันยังเพิ่นก็จะตากจะซักตากจังซี่เนาะขึ้นไปนี่ก็จะเป็นผานะผู้ชมไหมเป็นผามาขีดมัน อยู่ตามธรรมชาติอะไร ท่านผู้ชม นั่งผิงไฟ กินข้าววะ
ข้าว
กำลังจะโดยเนาะ จะโดยกับยัง
เดียวอ่ะเนี่ย
โอ้เจาะเตี้ยว
เดียว
โอ้กินข้าวกับเจียวเนาะ กินซ้ำนี่กันแล้วเนาะ
อืม
เอ่ออิ่มอยู่บ่กินแบบนี้
อิ่มอ่ะ
อิ่มเนาะ อืมแต่ละมื้อก็คันบ่มีแนวกินกินมานี่แหละ
เออ
โอ้แบบนี้ก็แซ่บเนาะกินข้าวกับเจียวแล้วแล้ว
แล้ว
เบิ่งเนาะความอยู่ง่ายกินง่ายของพระเจ้าเนาะแต่ละมื้อเนาะ ขอเพียงแต่ว่ามีข้าวกินก็พอเนาะ
อืม
เออกินข้าวกับเจียวแล้วเพิ่นว่า โอ้ใส่หยังแน่นี่เจียวเจ้านี่เจาะหยังแน่นี่เจียว
ใส่ผักหอม
ผักหอม
อืม
มีหยังอีก อ่า
มะกอก
มะกอก แล้วก็เป็งนัว
อืม
เตี้ยวบอย
เออ
เออสำนั้นแล้ว อื
แล้ว
มคักคัก เพิ่นกินแบบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ กินข้าวกับเจียวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกกันแล้วเนาะคันเฮาสิไปแล้วบ่บ่มีเหือบ่มีแฮงแล้วแต่เฮาเนาะแต่เจ้าแล้วเนาะ
แล้ว
คักเออแบบนี้แหละถือว่าสุดยอด เนาะการว่าคักแล้วถือว่าสุดยอดเลยอ่าขอบใจเด้อ อันชวน โอ้เนาะวิถีชีวิตเขาเจ้านี่กินง่ายอยู่ง่ายอีหลีเนาะกินข้าวกับเจียวกันแล้ว
กินบ่แล้วได้ก่อน
เอาเฮานี่บ่แล้วได้เฮาได้เนาะ แต่เขาเจ้านี่แล้วได้นี่อยู่นี่เนาะ
เฮาบ่เคยกินอาหาร
อืมเฮาเคยกินอาหารเนาะ ป่านนั้นยังบ่มีเหือมีแห้งสักเขาเจ้าเขาเจ้านี่กินข้าวกับเจียวไปเบกข้าวอยู่ผู้ได้เสยได้
เฮาในเบรกบ่ได้
เฮานี่เบกบ่ได้ได้เฮาได้ แน่ล่ะวะ
เมื่อยปลุกเสาเองเนาะให้ไปห้ามเข้า
กึ่งกึ่งบ่ จางกึ่ง แม่น แอมจางกึ่ง นู่ โอนกึนู่ กึ่งกึ่งนู่ โอนกึ ไม่โอนกึนู่ <laughs> บ่ให้ <laughs> น้องน้องเจ้าบ่อันนี้กะน้องเลยเนาะ
หลาน
หลานบ่
เอง
เออ
เอง เฮ้ย อยากนอนลงผู้บ่าวบ่คืนเอง นางเอง
<laughs> จันบ่มี
ผู้สาวผู้สาวดอยเด้งามเลย
จันบ่มีหยอกก็ยังบ่ตื่น
เอง
เอาหยอก
ลุกนะลุกไปนึ่งนึ่งข้าว
ขึ้นไปปลุกเลย
บุกไม่ได้ใส่เกลือ เปิดก็ เองขออนุญาตเอง ลุก
เออข้างลูก
ลุกนะ ลุกไปนึ่งข้าวแล้วนะ
แขกมาเฮือนนี่ แขกเอ้ย
เก่งเลยเก่ง โอ้ยม่วนนะยายเอง ยกใจ
ม่วนขนาด
เอ้ย เอ้ยเจ้าบ่ น้าสาวไหม
ม่วนหลายม่วนหลายอย่าบุญจันทร์บุญมีโยก
ตอนแรกเดี๋ยวลูกไปล่มเด้อ ให้บ่
ไอ้ แป้ง
ให้บ่เป็นลูกเคย อาย คอยได้สิไปล่มลาวมักลาวเอาให้บ่
มันจังเครียดอย่าง
อีลีได้ดีได้
อีเรื่องนี้ไม่ไอ้ที่อ่านนะ
ไอ้ ให้ล่มบ่เจ้า ให้บ่ให้บ่เป็นลานเคย
โอ้จังเครียดเด้อ เดี๋ยวนะ
ให้บ่เนาะ มักได้มักสาวเองสาวเองบ่ล่มนำ เราบ่เว้านำเฮาเลยปลุกก็เราบ่ลุกอ่ะ
ลาบุติงเลยเนาะ
แล้วบ่ติงเลยเฮ็ดนั่นน่ะ หนาวบ่
หนาวเลยเนาะสะเงียดแล้วเนาะ
กินยังกินแก้วบ่มากินนู้ นะแก้วนั่นน่ะ
หลังจากที่ว่าประตุกพาท่านผู้ชมเนาะมาเยี่ยมเยือนเนาะพี่น้องชนเผ่าบรูเนาะทาง บ้านเจเลตแต่ว่าอยู่นี่เป็นหมู่บ้านเขาเจ้าได้เป็นหมู่บ้านพักชั่วคราวท่านผู้ชมที่ประตุกพามาสัมผัสเนาะพามาเยี่ยมเยือนอีกเทื่อหนึ่งเนาะมาเทื่อนี้ก็ตั้งปีกายท่านผู้ชมปีกายนี่จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด หลังคาแต่ว่ามาปีนี้มีเพียงสามหลังคาเฮือนเนาะ สามสี่ หลังคาแต่ว่าบ้าน หลังนั้นเขาเจ้าย้ายเมื่อแล้วเนาะแต่เขาเจ้าก็ยังอยู่นี่ยังใช้ชีวิตอยู่นี่คือเก่าแบบดั้งเดิมท่านผู้ชมเนาะถือว่านอนเฝ้าเข้าเนาะบางครอบครัวก็นอนเฝ้าเข้าบางบางครอบครัวนี่เพิ่นก็ยังนอนเฝ้าเข้าอยู่เนาะแล้วก็เอาครอบครัวมีลูกเต้าเล่าหลานมาอยู่ที่เลยเนาะอาหารการกินในแต่ละมื้อของเขาเจ้านี่มันเขาเจ้าอ่ะใส่กับดักหนูเนาะหรือว่าจะไปหาซ่อนปูซ่อนปลาเนาะหรือว่ากินเจียวท่านผู้ชมเนาะคิดเบิ่งว่า คนลาวในชนบทกินเจียวเนาะจ้ำเจียวซื่อๆเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะแต่ถ้าเทียบใส่ถ้าเฮาน่ะอยู่ในเมืองน่ะเนาะ ถ้าบ่กินซีนบ่แล้วเนาะขนาดกินซีนก็ยังบ่มีเหือบ่มีแฮงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่เขาเจ้านี่กินเจียวสามารถไปเป้เข้าโอ่งเข้าเบะเข้าแต่เทิงภูนี่ลงมาได้ เนาะอันนั้นเว้าถึงความดุมั่นขยันเพียรแล้วก็ความมีมานะอดทนของคนลาวอยู่ในเขตชนบทโดยเฉพาะแม่นชนเผ่าบรูถ้าว่าชนเผ่าบรูเนาะ ส่วนหลายการดำรงชีวิตเนาะการอยู่ของเขาเจ้านี่มันจะอยู่ตามภูตามผาตามเจ้ยภูตามห้วยตามห้องในการตั้งถิ่นฐานอย่างภูมิลำเนาอย่างต่างๆนะครับเขาเจ้าจะอยู่แบบนี้กินแบบนี้เนาะหมายความว่าลูกหลานเกิดมาใหญ่มาเขาเจ้าเคยอยู่จังซี่กินจังซี่แล้วก็อยู่ได้กินได้ท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทุกอย่างมานำเสนอแล้วก็พาท่านผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตแก่นแท้ของชาวลาวอยู่ในเขตชนบทก็คือทางชาวบ้านเจเลตที่ว่าเป็น กลุ่มอีกกลุ่มชนชาติหนึ่งชนเผ่าหนึ่งที่ว่ามาตั้งบ้านชั่วคราวอาศัยอยู่พี่เพื่อทำมาหากินก็คือไปหูดเข้าเทิงภูหรือว่าไปทางป่าเฮ็ดไร่ต่างๆเนาะอยู่ในเขตชนบทคือจังซี่ที่บ่ตุกพามาสัมผัสท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็คือเก่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องวิถีลาวของบ่ตุกเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆของบ่ตุกทางช่องวิถีลาวพบกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี